โรงเรียนมีสภาพแวดล้อม บรรยากาศที่ร่มรื่น เป็นธรรมชาติ อากาศเย็นสบาย มีลมพัดผ่านตลอดปี มีทัศนียภาพที่งดงาม โดยมีการจัดสรรพื้นที่ 168 ไร่ อาคารเขาเขนมั่นคง เป็นอาคารขนาดใหญ่มีจำนวน 4 ชั้นใช้ในการเรียนการสอนในรายวิชา ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์และวิทยาการคำนวณ อาคารห้องพยาบาล ดอกซ่านคาเฟ่ อาคารปลายพระยาร่มเย็น มีจำนวน 2 ชั้น ใช้ในการเรียนการสอนในรายวิชา วิทยาศาสตร์และภาษาไทย อาคารคีรีวงศ์รุ่งเรือง มี 2 ชั้น ใช้ในการเรียนการสอนรายวิชาสังคมศึกษา ห้องศิลปะ อาคารห้องดนตรี มี 2 ชั้น ใช้ในการเรียนการสอนในรายวิชา ดนตรี ชั้นล่างยังมีห้องนาฏศิลป์และห้องหัตถกรรม ลานดอกซ่าน ธรรมขอบคุณค่ะ